สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hello MePa นะครับผมวันนี้นะฮะหลังจากที่ได้ทำคลิปที่แล้วไปนะครับก็คือ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แปลงชิว อาร์ สิบห้า นะฮะ สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมก็คือคลิปนี้เนี่ยอยากจะมาขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆว่าผมควรจะ เปลี่ยนหรือว่าแปลงสภาพรถให้เป็นสภาพแบบทัวริ่งแบบนี้ดีไหมหรือว่ายังคงแบบสภาพเดิมไว้จะดีกว่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ข้อมูลตรงนี้นะฮะ ได้มาจาก พี่ๆในกลุ่มเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆเขาด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค มาดูนะฮะอันนี้นี่คือรถคันแรก ที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่านี่ตรงนี้ อันนี้เขาก็จะแปลง เป็นเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนแฮนด์ใหม่นะฮะ แล้วก็ใส่ชิวตรงนี้น่าจะเป็นของอ่า ห้าร้อย เอ็กซ์ ไหม ซี บี อาร์ ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้รูปถัดไปนะครับ นะครับนี่ก็ใส่ขาตั้งนะฮะสองขาเนาะแล้วก็จะมีกล่องหลังนะครับใส่ crash bar ตรงนี้ด้วย แล้วก็สปอตไลท์สองตัวนะครับ แล้วก็ชิวทรงสูงนะครับการ์ดแฮนด์ อันนี้เหมือนกันนะครับ แต่รถผมเป็นสีส้มอ่ะเพื่อนๆมันเป็นลายเลสโซ่สีส้ม เพื่อนๆคิดว่ามันจะเข้ากันไหมถ้าทำประมาณเนี้ย ดูดิ แต่ผมว่ามันก็สวยนะแต่มันมันยังแปลกๆไปอ่ะผมว่า มันมันยังไม่เข้าเนาะ อ่านี่คันนี้คันหนึ่ง อ่าอันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับก็จะมี อ่าเปลี่ยนแฮนด์ใหม่นะครับมีดุมแฮนด์ตุ๊กตาแฮนด์อ่ะตุ๊กตาแฮนด์แล้วก็มีแฮนด์ ใหม่แล้วก็มาชิวนะฮะ แล้วก็ที่อ่าจับชิวตรงนี้จะยึดน่าจะยึดกับ อ่าตรงที่ใส่อะไรนะที่ใส่กระจกเก่าอ่ะ นี่อันนี้ก็คือตอนขับนะครับเห็นได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยมันมันมันต้องได้ก้มนิดนึงนะครับหลังจะค่อมตรงนี้จะค่อมแล้ว อ่าทำให้ ขับไปนานๆเนี่ยจะปวดหลังนะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยผมเป็นคนที่ อยากจะไปเที่ยวไกลๆชอบเที่ยวไกลๆอยู่แล้วนะครับขับรถบางทีเนี่ย ห้าถึงหกชั่วโมงนะครับค่อยจอดพักอย่างเงี้ย แล้วมันรู้สึกว่าขับไปขับมามันเริ่มปวดขึ้นปวดขึ้นแล้วก็ปวดตูดด้วย <laughs> อันนี้ต้องหาทางแก้ใหม่แล้วนะครับ อ่า อันนี้ครับอีกอีกคันหนึ่งเพื่อนๆว่ายังไงครับ ให้ผมเปลี่ยนไหมหรือว่าจะแบบเอาแบบเดิม แบบเดิมดีหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรสายทัวร์ใช่ไหม หรือจะเปลี่ยนเป็นสายทัวร์ดี อ่ะ ภาพนี้เนี่ยจะเป็นการแปลง นะครับ แปลงแฮนด์ใส่เนาะ อันตะกอนตรงนี้จะเป็นที่จับโช้คนะครับ แล้วก็จะมีจับแฮนด์เดิมใส่ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ก็ทำการเจาะเจาะรูนะครับ ใส่ตุ๊กตาแฮนด์แล้วก็ใส่แฮนด์เข้าไป อ่านี้ก็คือ ข้างหน้าเนี่ยตอนที่เรานั่งครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย ผมว่ามันคล้ายๆกับพวก ห้าร้อย เอ็กซ์ นะผมว่า ใช่ไหม รูปทรงแบบนั่งจากมองจากข้างหลังเนี่ย อ่า ข้างหลังแฮนด์อย่างเงี้ย มันเหมือนนะผมว่า เนี่ย อันนี้ภาพหนึ่ง เพื่อนๆว่าไงครับ อืม อ่า อันนี้เป็น crash bar ใส่นะครับ crash bar ผมว่าโอเค crash bar ตรงนี้สวยเลยนะครับ แต่ว่ามัน มันยังแบบตรงเนี้ย มันยัง มันยังโล่งๆไป มันยังแบบ มัน มันใหญ่เทอะทะผมว่าช่องว่าง ซึ่งมันยังไม่ถูกใจผมนะ ถ้าสมมติผมจะเปลี่ยนจริงๆนะ ตรงนี้ อืม อันนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้เพื่อนๆ ก็ ต่างจากอันเก่า อันเก่ามันจะมีลงมาตรงนี้ แต่อันนี้ก็คือตัดออกนะครับ เหลือแค่นิดเดียว เนาะ อันนี้ก็ใส่อะไรกระจกเดิมนะครับ ไม่ใช่เดิมดิตัวนี้มันน่าจะเป็น ของนินจาหรือเปล่า นินจาสามร้อยตัวเก่าครับ ใช่ไหม อืม อ่ะโอเคเพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ การที่ผมจะเปลี่ยนสายนะฮะ จากสายสปอร์ตมาเป็นสายทัวริงอย่างเงี้ย ในการเอารถคันเดิมนั่นแหละ เอา CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมนั่นแหละ มาเปลี่ยนมาดัดแปลงเอา อ่า เหมือนพี่ๆในกลุ่ม ซี บี อาร์ Touring Club Thailand เนี่ย เพื่อนๆว่ายังไง ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ว่า เออ พี่ควรจะเปลี่ยนดี เปลี่ยนอย่างนู้นอย่างนี้ดี หรือว่าอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเลย แบบเดิมแหละดีสุดแล้ว อย่างเงี้ยครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ก็เพื่อจะเป็นการแบบ ประกอบการตัดสินใจของผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปอีกแล้วนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ